ชอบคลิปอย่าลืมกดปุ่มติดตาม Subscribe ของผมได้ทางขวามือบนสีส้มๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์การ์ดจากเพจคอเป็นหนังนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA 15 อีกแล้วนะครับ วันนี้ทีมที่ผมเอาจะเอามานำเสนอก็คือ Team of the Tournament นะครับ ทีมยอดเยี่ยมประจำเอเชียนคัพนะครับ อาจจะมาช้าไปหน่อยแต่ก็ดีก็ยังไม่มานะครับ นี่ครับผู้รักษาประตูมาจากออสเตรเลียครับลายาน แบ็คขวาเป็นของเกาหลีใต้นะครับ ชาดูลี่ เซนเตอร์คู่นี่เป็นของออสเตรเลียทั้งคู่นะครับ เซนเบลลี่ แล้วก็สปิลานโนวิกนะครับของออสเตรเลีย แบ็กซ้ายนี่จะเป็นของอุซเบกิสถานครับเดนิซอฟ กองกลางตัวรับก็จะมี คีซุงยองนะครับจากเกาหลีใต้ แล้วก็ ลูออนโกครับจากออสเตรเลีย กลางรุกก็จะเป็นฮอนดานะครับ ตามจริงฮอนดาเนี่ยไม่ติดนะครับ แต่ว่าเอามาแทนตัวที่มันไม่มีครับในเกมอ่ะ มันมาจากประเทศแปลกๆอ่ะ นี่ก็เป็นปีกขวาก็เป็นคางาวะนะครับ นี่ก็ไม่ไม่ติดทีมนะครับ ก็เอาเข้ามาเสริมทัพแทน แล้วก็เป็นเป็นซนนะครับ จากเกาหลีใต้นะครับ ปีกซ้าย กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็น ตามจริงเนี่ยต้องเป็นทีมเคฮิลนะครับ แต่ผมไม่มีปัญญาจะซื้อครับ มันแพงมากเกินไป ก็เลยเอาพี่ธีรศิลป์แดงดาครับเข้ามาแทนครับ ก็ดูแล้วกันนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ได้คู่ต่อสู้แล้วนะครับ วันนี้ นี่ครับเป็นมาจากยูซูดาน ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน แม่ตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่นสองนะครับ อาจจะพอสู้ได้บ้าง ตัวเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า ต้องไปเจอกับเนี่ยครับ โอ้โห โรนัลโดครับ เมสซี่ Team of the Year ปีกขวากิดมัน ปีกซ้าย โอ้โห คือแบบระดับเทพเจ้าอะครับ แม่ง มันคงคิดว่าเราเป็นหมูแน่นอนแล้วอะ นี้ผมต้องยันให้ได้นะครับ ดูที่ว่าจะยันได้ไหม ต้อง ยันอะแบบนี้
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons. What a season so far then, this team pressing for the division title.
ลืมใส่หูฟัง ใส่หูฟังก่อน
Let's cross to the King Fahd International Stadium, where you will not be surprised to know conditions are
โอ้ย นัดนี้นี่ต้องอุดอย่างเดียวว่ะ อุด แหลกแหกจากตูด
And it's new. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
นี่ครับ รอสวนกลับอย่างเดียว ลูวันโก้ได้บอล
The last game was a draw.
เราเล่นอย่าง
That got them the point for that.
ใจเย็นนะครับวันนี้
They'll want to win this one and get the three.
พีผ่า ไม่ได้เด็ดขาดเลยอะ
But good passing from this team. Cristiano Ronaldo
โอ้ยมาถึงเอาละครับ มาที่ฮอนด้า
goes in.
โอ้ยโดนแย่งง่ายที่ไหน โอ้ยมาเล่นท่านั่นกูรู้ทางมึง ว่ะ
That's a real tussle for the ball there. Shinji Kagawa.
แดงดา โอ้โห พิธีรศิลป์แดงดา มาถึงจับบอลพลาดเลยว่ะ มา คางาวะ คางาวะ ไปเอง คางาวะ ไป ไป โอ้โหเหี้ยไม่ไหว โอ้ย ได้ทุ่มเว้ย
Now a throw-in.
ชาดูลี่
Cha.
ชาดูลี่ไล่บอลลากไปเปิดไป เจ้ยโอ้
Played
ยพี่ธีรศิลป์โขกแม่งว่าว
defender. That's an excellent cross.
ครับโอ้โหเกือบโดน
He's coped with it well.
กิสมันมาแล้ววะ ล็อกข้างในนั่นตามสูตรอืม
Attacking well here.
โอ้โหเฮียล็อกทิส เฮียเสียบก่อน
Lionel Messi.
เฮีย เสียบ
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหเจอเมสซี่โขก
Lionel Messi!
ว่ะ
Terrific header.
ชาดูลี่
Cha.
ฮาริวางยาวธีรศิลป์หลุดธีรศิลป์ ธีรศิลป์แดงดา โอ้โหเกือบถึงเฮ้ยโอ้โหแม่งไม่มีตัวเสริมมาเลยวะ ข่าวว่ายางยาวธีรศิลป์หลุดเดียวครับธีรศิลป์ โอ้โหล้ำหน้าเหี้ย
Offside.
ธีรศิลป์กับหลุด มันถึงกับต้องสต็อปไป วางแผนใหม่เลยนะครับ
As he gets substituted now,
โอ้มันเปลี่ยนตัว เลยอ่ะดูดิแก้เกมมา
normally a key part to the attacking side of their game, and uh, he just hasn't featured.
ราคาเลติลงมา แทนอิสโก้แล้ว อ้าว คางาวะ
No, he's just not been able to get himself in the box in the way that he normally does with those
ธีรศิลป์โอ้โหเหี้ย ความถึกสู้ไม่ ได้โอ้โหเหี้ยแม่งไล่ไปใต้
late runs.
จังหวะยิงยังไม่มีเลยวะ ชาดูลี
Cha.
ชิงกับคางาวะ
Kagawa.
ชาดูลีเปิด ซนโคกเรียบร้อยครับไอ้ซนมงมินซน เย้ โอ้โหโขกเต็มหัวเลยอ่ะ ตัวซนโขกเข้าไปแล้วครับ อึ้งเลยไหมล่ะอึ้งเลยไหมล่ะ
He's moved in there, really determined to get his head on it, and look at the net bulge.
ดูครับชาดูลีเปิดโคตร สวย เฮีย น้อยเออก็น้อยเออเหอะหมดสิทธิ์เลยเจอฮงมิงซงโขกเข้าไป
Justice, didn't he?
ฮอนดา
Sergio Busquets. Alexandre Lacazette.
เอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ย โอ้โหเหี้ยคุกคิก
Strong tackle.
สัตว์เตะออกไปก่อน เออได้ด้วยเว้ย ลวงยาวซุน ไป นั่นแหละ โอ้โหเหี้ยฟ้าป่ะโอ้โหเหี้ย
Toni Kroos.
สัตว์สกิดกูงั้นไม่ฟ้าเหรอวะ
Two more minutes to play of added time.
เหี้ยมันมาแล้ววะ
Lionel Messi.
โอ้เหี้ยไปไหนแล้วเมส ซี่กูรู้กึ่น
One possession back with that tackle. Cha.
อ่าวะมาอีกครั้ง ไปโอ้โหฟาว
That'll need the referee now to sort this out.
พี่ ธีรศิลป์กูแม่ง
Wilson Guruma-Sands is the man in charge, remember.
ใช้ได้ว่ะ เนี่ย ซนกูว่าฮีโร่ ลูกนี้ครับลูกนี้ลูกสูตร วางยาวเลย โอ้ยได้ลุ้นอยู่นะ
The goalkeeper. So it's one nil here at the half-time whistle blow.
จบครึ่ง แรกไปแล้วครับผมนำอยู่หนึ่ง ศูนย์
Easy on the eye this first half, the two teams
มันคงช็อตไปเลยอ่ะ อึ้งเลยอ่ะไอ้ เหี้ยทีมเหี้ยอะไรวะนำได้อ่ะ
about it the right way. So we're all Set for the second half.
โอ้โห เหี้ยโดนแย่งเยอะ
That patience didn't pay off at all. They've lost the ball. Alexandre Lacazette.
โอ้โหเหี้ย เหี้ยแล้วหุยเกือบ โอ้ยทันเว้ย
It's Kagawa.
ทางอาวะ
Cha.
โอ้โหเหี้ยมันบีบเร็วแล้วป่ะ ชิบหายแล้ว
Lionel Messi looking to supply Cristiano Ronaldo.
โอ้โหยิงเดี๋ยวมันบี หนัก
Gone and won the ball with a very good tackle.
เหี้ยแล้ว โอ้ยเกือบ
Bobble on through to the goalkeeper.
ส่งเวลาก่อน เอ้ยมันดักว่ะ
He's controlling the...
เอ้ยเหี้ย เกือบเกือบ
Just borrow the ball for a few <laughs> moments
เล่นเสียวแล้วมึง
and then give it back to the ball. Great passing. And the crowd really...
วางไปแล้วเอ้ยโซนหลุดแล้วโซน
Son.
โซนยิงโอ้ย
Off target.
โอกาสทองจะปิดฝาลง โอ้โหยิงพลาดไปครับส่ง
Alexandre Lacazette. Toni Kroos. He's being challenged now.
โอ้โหโซน กียองซึง ธีรศิลป์หลุดโอ้โห แรงไป ว่ะ
Have left that to the goalkeeper. They need their supporters in this situation, I think. They're holding their lead, and the fans are doing their best to encourage them.
เอ้ยเหี้ยเกือบเสียว
They are. They're a bit nervous because they've sat off a bit, inviting pressure.
นี่เข้าทางทรง อีกแล้วทรง
We're coming to the closing stages now,
เล่นดีว่ะทรง กู
and a game that's still keeping us on the edge of our seats. That's gone back to him.
นี่ต่อบอลน่ะเอ้ย
Sung Young Ki.
นิ่งกว่าว่ะ คางอาวะ
It's Kagawa.
ไอ้เหี้ย ล้ำหน้า
Too eager to get in behind the opposition, caught offside.
จะหลุดอยู่แล้วคางอาวะ
On.
ไปแล้ว อีกสักดอกแต่ว่าโอ้ยยังมันออกแน่นอน
Gonna cross it.
โคก็
And as the centre came in, the defender was well placed to deal with it.
โอ้ยเหี้ยโอ้โหแม่ง ไม่หมดเวลาเอ้ยเรียบร้อยครับ
There is
พลิกล็อก สถานการณ์สุดยอดมากๆครับสุดยอดไหมล่ะเป็นยังไงล่ะเจอชาวเอเชียรวมพลัง
the final whistle.
เข้าไปเป็นยังไงล่ะ
They won the game, and they've won it
เป็นยังไง
just.
มาต่อกันอีกแมตช์หนึ่งเลยดีกว่า เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โห เก่งเก่งไม่รู้ว่าใช้ตัวเฮียอะไรบ้าง ไปเลย เฮ้ยเฮียลืมเติมความฟิตว่ะ งี้แม่งหนืดหนาดแน่ๆเลย โอ้โห มันก็ลิเวอร์พูลจริงๆว่ะ มันใช้ตาสโมสรลิเวอร์พูลแต่มันก็ใช้ตัวลิเวอร์พูลจริงๆ ใจรักมากเลยนะครับคนนี้ น่าจะเป็นทีมกว่าเมื่อกี้ว่ะเมื่อกี้แม่งรวมดาราเยอะเกินไปมั่วไปหมด
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons.
มา
And your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith.
เอ้ยอะไรแล้วอะไร
Superb display in that victory in their last game,
โอ้โห เฮีย
and they want to build on that now. Well, winning got to be.
ไอ้เฮีย เฮียเลย โดนเลยครับ
That's a very good goal.
โอ้โหแม่งมันลากมาครั้งเดียวโดนเลยว่ะ สัตว์ประมาทไปหน่อยว่ะเคลียร์ไม่ออก ยุ่งละมึงคราวเนี้ย ถ้าเป็นฝ่ายตามหลังอย่างนี้ยุ่งเลยว่ะทีมเรา
Goal from Sturridge,
แม่งประสิทธิภาพ
and what a strike that was. It's just arrowed into that right.
เฮียเลย ทางว่าให้ธีรศิลป์วิ่ง
Good strong challenge.
โอ้โหถึกโอ้โห
One or two tackles early on.
ดูครับ
He's given the free kick here.
ปอบบางจัดเจอเขา ดึงนิดเดียว ฟาวเฉยเลย
He's going to get his message across the ref.
นี่เป็นจุดดีของความพลังน้อย ลวนโก้เปิดเข้าไปโอ้โหยังไม่มีใครเลยว่ะ คีสปาฮิก โอ้โห
He's got space.
เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอ พุ่งหน่อย พุ่งหน่อยครับพี่ธีรศิลป์แดงดาครับยิงเข้าไปแล้ว เป็นยังไง ล่ะ
Well, he thought he might have blasted it,
ไม่รู้เรื่องเลยเจอธีรศิลป์ยิงอ่ะ
stifled it into the bottom left.
เนี่ย ธีรศิลป์แดงดาครับความภาคภูมิใจของคน ไทย
We're all level again.
ยิงเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะ
one one the score.
ลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลเลย หยุดเลยครับอย่างนี้เทคนิคของเรา
Son. Denisov.
เปิดเข้าไป ลวนก็โคกไอ้เหี้ยไม่ถึงเดนิซอฟ แดงดาธีรศิลป์โอ้โหช้าว่ะ
And he's dispossessed.
เสียบก่อนโอ้โหเหี้ยมาแล้วว่ะ
Daniel Sturridge.
อันแน่กูรู้ทัน โอ้ยเหี้ย โอ้ โหไอ้สัตว์
Really strong play in the tackle.
มา คี
Sung Young Ki.
โซนมาแดงดาฮอนดา
Now Kagawa.
โอ้โหเหี้ยแม่งโอ้โหวน เวียนมั่วหมด
Strong tackle here.
เอ้ยรู้ว่ะ เร็วอย่างเดียวไม่พอเว้ยมันใช้เซนส์ว่ะ เนี่ย ตัวมันเร็วมันตัดบอลง่ายว่ะ
Sturridge.
เราแม่ง เราแม่งก็จะตัดมันได้โอ้โหแม่งตัวมันไวหายวิ่งไล่เรา ชาดูลีมาคังาวะ ธีรศิลป์ ธีรศิลป์ทีมไปที่คังาวะ คล่องว่ะคล่องกว่าว่ะชิมชิงทำจริงสวย
And he gets it back again, quickly.
โอ้โหฟาวฟาวครับอย่างนี้มันต้องฟาวอยู่วะ
Now, what is the referee going to do here?
ทำจริง สวยอย่างนี้ ลวนโกเปิดเข้าไปย่อยๆแบบนี้ย่อยๆแบบนี้ที่ธีรศิลป์โขก
Sung Young Ki.
ยิงโอ้โห
Good try, only just over the bar.
ใครยิง วะ โอ้คีคุงยองยิง
Bridge.
เนี่ยใช้เดสเตอร์ลิดลากเลยมันอะ ไอสัตว์
Oh, he's away beyond the slide tackle. Here's the shot.
โอ้โหมันง่ายเกินไปไหมมึงง่ายเกินไปละ เหี้ยไม่จับล่ะ
Daniel Sturridge.
เออใช้ได้ตุกเซอร์ลิตมันง่ายเกินไปซน ชิงสวยมั้ล่ะไปอีกแล้วซนหลุดแล้วมึง
Son.
เปิดเข้าไป คางาวะมิงโหเตี้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยแม่งช้าใช่ไหม
Daniel Sturridge.
มาซน
Son. And the attacker, well, he's powered his way past a rather poor piece of defending.
โอ้โหหลุดโซนหลุด เฮียมงนะธีร ศิลป์
Climbed well to
ฮอนดา
head it to the supporting player.
โอ้โหคางวะไปไม่ได้
It's Kagawa.
อืม เฮียมันเสียบเอาเสียบเอาเลยว่ะ
Tackle here. Sturridge. Keeps it going well. In with a chance.
โอ้โหเกือบโดนครับท่านผู้ชมงานเป็น
Oh, he's failed to hit the target.
มาชาดูรี่
Cha.
ชิงกับดวนโก้ โอ้โหชาดูรี่หลุดไปแล้วครับชาดูรี่ ชาดูรี่ ชาดูรี่โอ้โห
Goal came, but that almost changed.
แปะ อก
Well, nothing wrong with the chance.
เฮียหลุดไปยังสวย
Really well crafted.
อีกสักดอก
Shinji Kagawa.
หมดเวลาครึ่ง แรกไปแล้วครับ
So here we are at half-time, and it's one one.
เสมอกันด้วย สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
Easy on the eye this first half with two teams trying to go about it the right way.
ยังมีลุ้นอยู่อ่ะ รูปเกมไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ เนี่ย
Now the second period, the second half is underway.
สู้หน่อย เว้ย ไปพี่ธีรศิลป์ทำไง โอ้โหเหี้ยช้าชิบหายเลยว่ะ โอ้โหเหี้ย เกือบไปนะครับหน้าประตูซอน
That's a real tussle for the ball.
ซอนช้า โอ้โหเหี้ยมันใช้ความเร็วอย่างเดียวเลย ดูดิ
No nonsense defending from him.
ใช้แต่ความเร็วอะ
Son, he's controlling the play here. His teammate just borrow the ball for a few <laughs> moments and then give it back to the main man.
ทีมเราเติม ไม่ทันแล้วอะ แม่งรับ ไปหมดแล้ว
Kept his balance, got past him.
ไปแล้ว
Son
ซอน เปิดไปคางาวะตัวเองเตี้ยโอ้โหมง
crosses in. Cross, but the defender read it well.
ถึงก็พ ระเจ้าแล้ว นี่รู้ทันว่ะ
He went in well.
โอ้โหเหี้ยนิดเดียวสัตว์ เสียบไปเลยสัตว์แค่ตัวเดียวนะ เสียบ
Adam Lallana.
โอ้โห
The free kick. It's in a really threatening position too.
ลูก มันผ่านไปแล้วว่ะ เฮ้ย น่าเกลียดว่ะ กรรมการ แม่งมั่วว่ะ
That's going to mean a booking for the player.
Oh, without question, it was not the best of challenges.
ซาดูรีโดน เหลืองเลย เฮียลูกนี้แม่งเสียวว่ะเจอลาดโอ้โห
Got a touch to it to make the save.
เฮีย เป็นไงแล้วเจอโกยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนคัพโขกเอ้ยเซฟเข้าไปโอ้โหสกัด
They've got a corner now.
เฮ้ย
Referee sees that as a foul, and it is a free kick.
โอ้ยลูกก็ลูก โทษไอสัตว์ตกใจ หมด เฮ้ยเฮียคางวะไป
It's one back. Sung Young Ki.
ไปพี่คางวะหลุด
Oh, he's through. It's a real opening here.
คางวะโอ้โหเฮียช้า
Work from the keeper. He's got it back again. And that
คางวะโอ้โหอีกลูกไม่ ได้
coped with by the defender.
สัตว์
Daniel Sturridge.
โอ้โหเหี้ยคาง วะแม่งโอกาสหลุดลอยไปเลย
Adam Lallana. Sung Young Ki.
เย็บอีกตรงนี้
The keeper can collect this one.
โอ้โหเฮ้ยคางวะหลุดอีกแล้วโอ้โหเหี้ยเกือบหลุดโอ้โห คางวะตัวเดียวเลย
Throw in here. Son. It's great resilience to ride that tackle and stay on his feet. This is the chance.
เอ้ยธีรศิลป์แดงดา
They're in front.
ธีรศิลป์อีกแล้วโอ้ยสุดยอด
They managed to stay on side
ยังไงแล้ว
perfectly.
ไม่รู้จักกองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยหน่อย
Really should be able to work perfectly.
ธีรศิลป์แดงดาอีกแล้วครับท่าน
And uh, the pass was released at just the right moment, taking the keeper out of the equation.
โอ้โห แม่งสุดยอด เลยว่ะ
And the scoreline is two one.
ทีมแม่งไม่ห มือไม่หวือ หวาแต่แม่งรวมพลังกันน่ะเป็นไงล่ะชาวเอเชียเป็นไงล่ะ
Sung Young Ki.
จูนโก้โอ้โหดึงเวลาแล้วกูดึงเวลาแล้ว
Brilliant football from this team.
เอ้ยเด้เด้
Seven minutes to go.
เอ้ย
Son.
เฮ้ยเฮ้ยมึงไล่ไม่จนแล้วมึงเสร็จกู
Will we see another goal in this very tight game?
เฮ้ ย
Just a margin of one goal between the two teams.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
Five minutes to go now.
ย
Son.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Cha.
เฮ้ยเฮ้ย
Well, this is how the game many people believe should be played.
เฮ้ ย เฮ้ ยอ่า ไล่ไม่จนเว้ย เอ้
It's always been a passing game,
ยเด้ เฮ้ ย
but they pass with purpose too.
เฮ้ ย
They have, and I love the way they're using the full width of the pitch here.
เฮ้ ย
Now Kagawa.
ทางวะไงทางวะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผ่าน แล้ว
Not much margin for error, but the player didn't make an error. He read it very well,
เอ้ยดักได้รู้รู้
and they're still surviving at this important stage.
รีบรีบร้อนเห รอ โอ้โหเหี้ยเฮ้ย ลากไปมุมธงคางวะ
He's got a chance to cross.
เอ้ยสุดยอดอะเป็นไงชาวเอเชีย ประมาทนะพวกมึงประมาทแล้ว เฮียทุ่มอะไรกันวะ
Not very well worked, that throw-in routine. They've lost the ball.
เนี่ ย เป็นไงอะ โอ้โหเฮียพลาด พลาดแล้ว โอ้โหเฮียยังล้นได้ โอ้โห
Kagawa.
เป็นไง โมโหเหรอโมโห
The referee's kept on top of this game. He's given that
เสียคว่ำเลย ครับปิ้นเลย
foul here.
เป็นสั้นดีกว่า ไปแล้ว
Here's Kagawa. Can he turn away from the challenge here?
เอ้ยเรียบร้อยครับ สุดยอด ครับเป็นไงอ่ะรวมพลังชาวเอเชีย
The final score two one here.
โอ้โหออสตาเอเชียนคัพครับ ชนะ ระดับโลกครับสองนัด
Well, they've done it with a little bit to spare, and those three points gives them mathematical safety.
ซ้อน มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับ
Oh, you can just see the tension draining out of them because that is a huge win.
ก็ จบกันไปแล้วนะครับ กับ การเล่นของผม
Well, what a fantastic season this is turning out to be.
รวมออสตาชาว เอเชียนคัพนะครับออสตาที่แบบผู้เล่นยอดเยี่ยม
Beyond the wildest dreams of their supporters, and no question they'll continue to push for the title.
ของเอเชียนคัพ ก็ ชอบคลิปยังไงก็ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe มุมซ้ายบนขวาเลยนะครับ หรือว่าข้างล่างก็ได้นะ
I leave you
ครับ ที่เป็นปุ่มแดงๆ
with the full match highlights.
ขอบคุณที่รับ ชมกันมากนะครับ
From me, Jeff Stelling, it's bye for now.
แล้วจะทำคลิปมันๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
Oh, that's a fantastic...